นี่เขาบอกว่าเขามี safe มันมีมันมี safe room อยู่ตรงนี้เปิดไปปุ๊บแล้วมันจะขึ้นไปข้างบนอีก
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยจริง
ของเล่นแม่งเยอะ
บ้า ไปลื้อตรงนั้นทำไมเขาลื้อหัวนอนสิดูดิ
เฮ้ย
ยังไง
มีอะไร
หัวนอนมันจะมีอะไร
ยังไงยังไง ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นโอ้โหตานิดนึง
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเปิดลื้อลื้อ
ไอ้แว่นต
เฮ้ยนี่ไง
กุศลกรรมอ่ะ
า
อะไรอ่ะ
กุศลนี่ไงมีบท
ไอ้นี่อะไรนี่อะไร
เขาสวดมนต์ไหว้พระกันนะ
สวดมนต์ด้วยเขาใจบุญเนอะก่อนนอนสวดมนต์
มันจะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนู้นเชื่อสิ
สวดมนต์ไหว้พระ
ไหน
อะไรอ่ะไอ้มันเนี่ยคืออะไร
ของเล่นของอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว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 
แต่แฮร์รี่แฮร์รี่คิดว่าไม่เหมาะสมนะครับแฮร์รี่คิดว่าควรต้องรีบไป
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ยก็ของ
แล้ว ตายแล้ว
แฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่
แฮร์รี่
แฮร์รี่มาลื้อของอะไรเขาเนี่ย
แฮร์รี่นายมาทำอะไรกันน่ะ
วันนี้ต้องรื้อแล้วต้องรื้อแล้ว
ต้องลื้อแล้วกลับมาอีกครั้ง
เฮ้ย
เอ
หนึ่ง
พวกคุณเป็นมิตรของเรานี่
อ
ใช
ใช่
มิ่จฉาชี
ชีพ
พ
แฮ
มิจฉาชีพ
วันนี้มาทำอะไรอีก
เออ
วันนี้ก็มา
อยากมาครั้งที่แล้วพี่ไม่ได้มา
ใช่นี่ไม่ได้มา
อ๋อนี่พี่คนพี่
พี่ก็ไม่ได้มา
มาอัปเดตหน่อย
ของเราไม่ได้มา
มันต้องอัปเดตหน่อยมันมีกฎหมายออกมาแล้ว
อ่ะ ว่า
อืม
สมรสเท่าเทียม
อ่
เอ
อัปเดตความ
า
อ
รักหน่อยน้องว่า
ก็
อืม
จะเอายังไง
เอ้ ย
เออ
มันก็อยากมีอะไรตื่นเต้น
เอ
เออ
อ
แต่ก็ยังเป็นคนเดิมอยู่
ก็อยากจะ
อ่
อ่าอ่า
รู้ว่า
า
อ่า
จะแต่งไหมตอนพี่มาครั้งแรกยังไม่มีแฟน
เออใช่อุ้ยตอนยังเด็กน้อยอยู่เพิ่งหย่านมอ่ะตอนนั้นอะ
เออตอนนั้นอ่ะ เออยังเป็นยังยังยัง
โอ้ยอย่าหนุ่ม
เรื่องหย่านมด้วย
อุ้ยเอ็นดูเอ็นดู
เออ
เออ
แต่ตอนเรามาครั้งที่แล้วมีแล้ว
เออ อ่า
อ่ามีแล้วครั้งครั้งครั้งล่าสุดมีแฟนแล้ว
ใช่
แต่ว่าคราวนี้ก็คือจะมาถามว่า
แล้วก็
อืม
จะจดจะแต่งไหม
จะแต่งไหม
แต่งอะแต่งแน่แต่เดี๋ยวรอก่อนเออ
อืม
รอก่อน
รอก่อนเพราะว่าช่วงนี้หนี้เยอะแฟนบอกไปเคลียร์หนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแต่ง
เฮ้ยมันเป็นความคิดที่ดีเราต้องเปลี่ยนตัวแดงในแบงค์ให้เป็นตัว
อ๋อ ห้า
เออ
ดำก่อน
เอ
เอ
เอออย่าง
อ
อเขากลัวว่าไอ้พอจดปุ๊บเดี๋ยวมีอะไรปุ๊บไม่เหลืออะไร
เงี้ยเป็นสิ่งที่ดีมาก
เอ
เลยเออ
อ่า
อ
เอ้ยแต่ที่พี่วิลลี่พูดประเด็นสมรสเท่าเทียมตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่
เห็นไหมเป็นคนดี
เป็นประเด็นใหญ่ที่ทุกคน happy มาก
เออเป็นประเด็นใหญ่มากนะ อ่าใน
ซึ่งซึ่ง
ใช่ป่ะ
มุมมองเจี๊ยบเป็นไง
ซึ่งจะว่าดีมากเพราะว่าทุกคนควรมีสิทธิพื้นฐานเท่ากันเนาะเพราะอย่างที่จะบอกว่าการแต่งงานเราไม่ได้ต้องการแต่งเพื่อเป่าประกาศให้ใครรู้
อืม
อืม
ว่าฉันรักกัน
อ่า
เนาะแต่เราแต่งเพื่อการให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่างอะสมมุติเราแต่งงานกันเวลาคนที่จะเข้ามาเขาก็ต้องคิดมากขึ้น
อืม
ใช่
นึกออกไหมอะถ้า
ใช่
อืม
สมมุติเรารู้สึกเอ้ยเป็นแฟนกันเฉยๆมันต้องมีโอกาสเปลี่ยน
ใช่ใช่มีกิ๊กได้กิ๊กเกิก
แต่พอเป็นสามีภรรยาหรือว่าเป็นคู่ชีวิตกันแล้วเนี่ยมัน้ต้องมีความคิดอะไรมากกว่า
ไม่ได
อีก step
นั้น
อืมอืม
หนึ่งเนาะ
อืมแล้วก็
อืม
ทั้งให้เกียรติทั้งตัวเขาและครอบครัวเขาเนาะเรื่องการเจ็บป่วยการรักษาเวลาตัดสินใจในภายภาคหน้าก็
อืม
อืม
เช่นกันหรือว่าเรื่องทรัพย์สินต่างๆเนี่ยอย่างที่จะบอก
โอ้ใช่ประเด็นนี้เลย
เห็นไหมพอพอเป็นเรื่องทรัพย์สินปุ๊บบอกจะแต่งปุ๊บน้องเดียวไปเคลียร์หนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาแต่ง
เออ
วิมานหนามไงใครจะ
ใช
เออเออ่เออเออ
ไปนึกว่าเรื่องนั้นมันจะ
ใช่
เออ
กลายเป็นแบบประเด็น
ใช่ใช่
โอ้ว่ามีหลายคนนะ
ที่แบบว่า
มีหลายคน
ที่เป็นแบบนั้น
คนใช่ถ้าถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะเยอะ
เรื่องจริงมีนะพี่
จริงพี่เพราะว่าเอาจริงนะที่เราคิดว่าเอ้ยพี่น้องเราเขาไม่ทำอะไรแต่พอสุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องเงินแล้วพอเราไม่อยู่แล้วกลายเป็นแฟนของเราเนี่ยบางที
มาก ที่เป็นคู่ แอลจี บีที อ่ะ อืม อืม อ่
ตามกฎ
เขา
า
หมายอะเอา
แต่กฎหมาย
เออ
จริงๆ
คุณแม่จะได้ก่อนครอบครัวอืม
มันก็ตกสู่ครอบครัวของเราแต่จริงๆคนที่เราสร้างด้วยกันมาบางทีมันมันไม่ใช่ไง
ใช่
มัน
อืมอันนี้ก็เหมือน
เออ
ไม่ใช่เว้ย
เป็นการจัดระเบียบชีวิตนะเนาะให้ทั้งคู่สามารถเดินต่อไปได้
อืม
มันคือการ
อืม
เออ
วางแผนชีวิตคู่ที่ดีเจ๊ว่าซึ่งขอบคุณมากที่มีกฎหมายนี้ออกมา
เลิศ
จริงๆเธอคู่เขาเป็นคู่แรกๆไหมที่เปิดตัว
ใช่
ใช่
อืมอืมก็ก็ช่วงนี้เปิดกันเยอะแหละแต่จะว่า
ใช่ไหม
อืม
ใช่
เออแต่ว่าพอดีเราก็อายุเยอะแล้วอยู่มานานเหมือนกัน
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
เออ
คบมาแปดปีละ
แปดปีแล
โอ้ย
แปดปีแล้วแปดปีแล้วอืม
้ว
แปดปีคบตั้งแต่เธอยัง
สุกงอม
ประมาณห้าขวบห้าขวบห้าขวบ
แปดขวบเหรอ วันนี้ตอนนี้อายุสิบหกไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ประมาณเก้าขวบ
เพราะว่าหน้าไงหน้าหน้าหน้า
เออหน้าปีเจ็ดปี
ปีที่เจ็ดอะเขาบอกว่าจะเลิกกันหมดมีไหมมีปัญหาป่ะ
ใช่
ก็ไม่นะจะว่ามันอยู่ที่ตัวเราและคู่ของเรามากกว่าว่า
อืม
อืม
เราเข้ากันได้ไหมเรายอมรับข้อเสียเขาได้หรือเปล่า
อืม
อืม
หรือเราแบบบางทีเนี่ยพอจะเข้าใจนะว่าทำไมมันถึงมีปัญหาได้
อืม
บางทีพอเราอยู่กันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันไม่ได้เห่อใหม่เหมือนอะไรใหม่ๆแล้วอ่ะ
อ่าเหมือนเมื่อก่อนเหมือนเมื่อก่อนอ่า
เออมัน
สมมติอย่างเดียวแบบ
จริงจริงจริง
อ่า
เงี้ยไม่หงุดหงิดแต่พอเข้าปีที่เจ็ดปุ๊บเฮ้ย
อืมอ่า อ่
คันละ
ห้ามโดน
เฮ้ย
าอย่าอย่ามาโดนอย่ามาโดน
โดนไม่ได้อย่ามาโดนหรือว่า
จริงๆอ่ะตัวพวกพี่อ่ะที่เข้ามาในห้องนอนเธออ่ะไม่ได้หาอะไรหรอกหาในลิ้นชักเนี่ยจะหาเขี้ยวเล็บในอดีต
อ่า ครับ
อ้า
เออ
ว่าถอดไว้แล้วหรือยัง
ไม่
ว่าถอดไปแล้วหรือยัง
คืออันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตหยิบอะไรให้ดูหน่อยคืองง
เออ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  เอ้ยโ
อะไร
ไหม
ห
จะไปไหน
คือคือ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าอยู่
กลัวกลัวใจเขานะ
พลิ้วพลิ้ว
ฝั่งนู้นเห็น
เราก็
พลิ้ว
อยู่ฝั่ง
ไหม
พลิ้ว
กลัวใจเขาเหมือน
โน้น
เฮ้ย
อัน
กันนะ
อะไรอ่ะ
นี้ฝั่งอันนี้ฝั่งน้องเดียเว้ยแต่ก็คือเดี๋ยวนะมันอยู่ไหนวะ
ฉัน
อะไร
อ๋อไม่ไม่
ว่า
อ่ะ
ไม่ไม่
นะต้องมีอะไรแบบ
ไม่ใช่คือจะว่าอันเนี้ยมันมันเป็นสิ่งที่เวลาคนเข้ามาแล้วต้องคิดแต่ว่ามันไม่ใช่ไงคือเนี่ยคืออุปกรณ์การนวดในห้องแต่จะงงมากว่าของไทยเราอ่ะมันหรือว่ารูปการนวดอ่ะ มันหน้าตาอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อไอ้ไอ้นวดเส้นนวดเส้น
เออ
ใช่
เธอก็ไปคิดเยอะ
เออ เออเออ
เอ้ยอันนี้มันนวดอะไร
อุ๊บ
เฮ้ยมีผมมีคนด้วย
วะ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยผมผมผม
บ้
มันเอาไว้กลิ้
หยิบดีๆหยิบดีๆ
า
งมันเอาไว้กลิ้งใช่ไหม
หยิบดีๆ
พอป่ะ
อันนี้มันเอาไว้กลิ้งอย่าง
ใช่ใช่วิกกี้
อ๋อ
นี้อย่างนี
แต่แต่เจ๊ว่าแค่แค่ขำเวลาที่ซื้อมาแล้วก็วางไว้หัวเตียงไง
้
เออ
แล้วคิดว่าวันใดวันหนึ่งเวลาคนมาเปิดเนาะ
เอ
เออแล้วมันจะ
อ
แล้วมันจะคิดดีไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้
มันไม่ได้
แต่
เลย
สิ
เราไม่ได้เอามาทำอย่างว่านะเรามากดเส้นอะไรเงี้ยเออ
เออ
อ๋อจริงๆมันก็มันทำไว้อยู่แล้วไว้กดเส้นอะไรอย่างงี้
แต่ มันไม่ใช่ของเล่นพี่มันคืออุปกรณ์นวด
ของนวด